โรเซ่ก็รับจ๊อบนะคะ คลิปนี้ค่ะขอมาอัปเดตนะคะข่าวความความเคลื่อนไหวนะคะของโรเซ่แบล็คพิงค์กันสักนิดนึงค่ะ หลังจากที่ใครหลายคนนะคะก็นึกเป็นห่วงเธออยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์นะคะ หรือว่าไม่ได้ไปถ่ายแบบอะไรนะคะทำให้เรานั้นติดตามเธอได้ค่อนข้างยากค่ะ ครั้นจะไปส่องนะคะตาม ไอ จี ของเพื่อนของเธอนะคะ หรือว่าตาม makeup artist ต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะ หลายคนก็มาถามอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะตอนนี้โรเซ่ทำอะไรอยู่ที่ไหนนะแอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อัปเดตล่าสุดนะคะ ท่าทางเธอจะอยู่ที่ห้องนะคะ โดยเธอก็มาโพสต์รูปนะคะ ซึ่งก็เป็นดอกไม้นะคะที่ได้มาจากคุณแม่ของเธอค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดตอนนี้มันก็เบ่งบานนะคะ สวยงามอย่างที่เห็นค่ะ ก็ตามสไตล์นะคะ สาวหวานๆแบบเธอนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่โรเซ่มาอัปเดตนะคะ ก็จะเป็นอาหารการกินนั่นเองค่ะ อย่างล่าสุดนะคะ อัปเดตนะคะ เป็นรูปภาพรูปนี้นะคะ และก็มีทำให้แอดตกใจนิดนึงนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมมีรูปบาร์บีคอนนะคะ อยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ก็เลยเอ๊ะนึกสงสัยว่าเอ๊ะนี่แอบมากินบาร์บีคิวพลาซ่าที่ประเทศไทยหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะ พอส่องไปดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นปลาหมึกนั่นเองนะคะ ในใจก็นึกถึงแต่พี่ซูค่ะว่าเมื่อไหร่พี่ซูจะมานะคะ ใน Channel Plus นะคะ เผื่อจะมีเฉลยนะ เพราะว่าแอบไปรับประทานอาหารด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนเรื่องการรับจ็อบของโรเซ่นะคะ ก็มีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ อย่างล่าสุดค่ะเธอมาโพสต์รูปนะคะ ขอบคุณนะคะกับทางเลโก้นะ ที่ทางเลโก้ส่งของเล่นนะคะมาให้เธอค่ะ แน่นอนค่ะว่าอันนี้เป็นโพสต์ครั้งที่สองแล้วนะคะ คราวก่อนเนี่ยครั้งที่เธอเดินทางกลับจากการไปชม Paris Fashion Week นะของเซนต์โรเรนต์น่ะกลับมาปุ๊บนะทางเลโก้ก็มีส่งของเล่นมาให้นะคะ แล้วก็คราวนี้ด้วยนะคะ นั่นแปลว่าเป็นการรับจ็อบเนาะในการโพสต์ของเธอนะคะ ก็แบบนี้ก็ได้สตังค์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้เล่นของเล่นด้วยแล้วก็ได้สตังค์ด้วยนะอ่ะก็มาอัปเดตให้ทราบแล้วกันค่ะ เท่าที่ดูน่าจะอยู่ที่ที่พักนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าดูตาม ไอ จี ของเพื่อนของ Makeup Artist ต่างๆ ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะอ่ะอยู่บ้านปลอดภัยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงกักตัวค่ะ ขอมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบเนาะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า